เป็นคลิปเตือนภัยนะคะ คือไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนเนี่ยอุบัติเหตุเกี่ยวกับรถยนต์เกิดขึ้นได้เสมอเลยจริงๆนะคะมันเป็นดวงมากๆ แต่ว่านอกเหนือจากดวงแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องของความไม่ประมาทด้วยนะคะ เป็นวินาทีชีวิตของเด็กน้อยกำลังวิ่งเล่นอยู่ในร้านเบเกอรี่นะคะ
ค่ะ
แล้วอยู่ดีๆค่ะ ก็มีรถเก๋งเนี่ยพุ่งชนเข้ามาทะลุเข้ามาในร้านเลยนะคะ
อืม
ซึ่งตัวน้องเองเนี่ยเดินไปจากจุดที่ถูกชนเนี่ยเพียงแค่เสี้ยววินาที
โอ้โฮ
ไปดูคลิปกันค่ะ
ค่ะ
ไงคะวินาทีชีวิตนะคะ
นาทีชีวิตจริง ๆ พี่เกมคือเสี้ยววินาทีค่ะ
คือ เสี้ยววินาทีเดียวจริงๆอ่ะ
โอ้โฮ
น้องโชคดีมากและนั่นคือคุณแม่นะคะ ที่กอดน้องเอาไว้ทั้งสองคนนี้ยังผวาอยู่เลยอันนี้มีภาพซูมให้ดูใกล้ๆคือโหถ้าน้องมาช้ากว่านั้นเพียงแค่ก้าวเดียวอ่ะ
โอ้ ค่ะ
ลองคิดสภาพสิน้องก็ตัวเล็กเลยอ่ะนะคะชนเข้าไปเต็มๆแบบนี้ค่ะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ร้านเบเกอรี่ซึ่งตั้งอยู่ตรงข้ามกับโรงเรียนนายเรือถนนสุขุมวิทนะคะอำเภอเมืองสมุทรปราการนี่เองนะคะ
อืม ค่ะ
ซึ่งในคลิปเนี่ยนะคะเป็นร้านเบเกอรี่ที่มีชื่อว่า Bakericious ค่ะเจ้าของร้านชื่อคุณแจนอายุ ยี่สิบแปด ปีนะคะก็เล่าให้ฟังบอกว่าเนี่ยเปิดร้านตั้งแต่ช่วงเช้าเลยนะคะซึ่งลูกน้องค่ะเนี่ยค่ะคุณแม่ที่ใส่เสื้อสีส้มเนี่ยนะคะพาลูกชายมาด้วยเพราะปิดเทอมนะคะน้องก็มาวิ่งเล่นอยู่ในร้านเบเกอรี่แห่งนี้นะคะเปิดได้ไม่นานกำลังทำความสะอาดอยู่อะค่ะก็มีรถเก๋งคันนี้แหละค่ะพุ่งชนเข้ามาในร้านเลย
ค่ะ อืม โอ้โฮ
ตกใจกันมากๆเลยนะคะ
อืม
พอไปตรวจสอบดูนะคะคนที่ขับขี่รถเก๋งคันนี้ก็คือแม่ค้าขายอาหาร
ค่ะ
อยู่ข้างๆร้านเบเกอรี่คุณผู้ชมเออ
อืม
อายุ หกสิบห้า ปี
ค่ะ
เธอก็เล่าให้ฟังว่า ตอนที่จะถอยรถอะค่ะปกติต้องเข้าเกียร์ อาร์ ใช่ไหมคะเป็นเกียร์ถอยแต่เธอไปเข้าเกียร์ผิดเป็นเกียร์
ค่ะ
ดี ก็คือเกียร์เดินหน้าแล้วก็จังหวะที่เหมือนกับมองหลังแล้วก็จะถอยหลังไปเนี่ย
อืม ค่ะ
ก็เหยียบคันเร่งเอ้าพุ่งมาด้านหน้า
อา
หลายครั้งแล้วนะคะพอคนอารามตกใจอ่ะก็จะยิ่งเหยียบคันเร่งมากยิ่งขึ้นอ่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะเนี่ยแหละค่ะก็เป็นเหตุการณ์ที่คือความไม่ประมาทเนี่ยต้องอยู่ในสติของเราตลอดเวลานะคะ ล่าสุดนะคะเจ้าของรถคันนี้ที่ไปชนร้านเบเกอรี่ก็ได้สำรองจ่ายค่าซ่อมแซมกระจกไปก่อน หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทเพราะว่าถ้าไม่มีการซ่อมแซมเลยเนี่ยร้านเปิดไม่ได้ขาดรายได้นะคะร้านก็เหมือนเพิ่งเปิดใหม่ๆด้วยเนาะดูดูจากสภาพภายเออภายในร้านอะนะคะ
ค่ะ การตกแต่งร้านต่าง ๆค่ะ
แล้วก็หลังจากนั้นเดี๋ยวคงจะต้องมีการไล่เบี้ยนะคะกับประกันรถยนต์นะคะของผู้ที่ขับขี่รายนี้กันต่อไปค่ะ
ค่ะ โอ้โฮ
โอ้ย
วินาทีชีวิตเฉียดตายจริง ๆ นะ สำหรับเหตุการณ์ครั้งนี้
ค่ะ
เราดูแล้วเรายังตกกะใจเลยอะ
นี่น้องฝนเรานั่งอยู่ในสตูกับพี่ๆทีมงานนี่อยู่ดีๆจะมีรถพุ่งมาไหม
ยังแบบ
<laughs> คือมันไปได้ทุกที่จริงๆอะ
แล้วฝั่งข้างๆสตูเนี่ยนะคะเป็นประตูที่สามารถรถพุ่งมาได้จริงๆนั่งๆอยู่ก็ต้องระวังกันนิดหนึ่งนะคะ
<laughs> เป็นที่จอดรถ เออ นะ
อ่ะก็เป็นเหตุการณ์อย่างที่พี่เกมบอกนะทุกครั้งที่เราอยู่หลังพวงมาลัยเราต้องมีสติทุกครั้งจริงๆนะคะ
ค่ะ อืม ใช่